โดเรม่อนตอนกระดาษทำสัญญาอะลงอย่างแล้วแหละไปได้ไม่กว่าไปได้ไหนอ่ะยังไม่รู้เลยต้องนอนกลางวันก่อนตื่นมาค่อยเล่นเกมอ๋อีิตาหวังว่าพรุ่งนี้คงไม่ลืมทำการบ้านนะ งั้นก็กลับบ้านระวังด้วยละกันนี่เธอบอกกิทีแล้วลว่าห้ามพิกบนังเราอ้านโนบิจายยังไม่กลับอีกเลยจ้ะ <c oughs> ชิสุกะจ๋ากลับไปแล้วไปเล่นกันนะ <c oughs> ย่าแต่ต้องขอทําการบ้านให้เสร็จก่อนนะอ <c oughs> อ้ยม่เห็นต้องรีบทําการบ้านเลยนี่นะ <c oughs> อ๋อไม่ได้นะถ้าบอกว่าไม่อยากทําก็เท่ากับเอาแต่หนีนะสิเธอบอกว่าแบบนี้โตขึ้นจะลําบากนะ เราจะต้องตั้งใจเรียนให้มากๆตั้งแต่ตอนยังเด็กนี่แหละจะได้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดียังไงเล่าเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเหรอเราจะต้องโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วแต่งงานกับชีสุกานี่นะฮะอ้าขอบใจมากนะชีสุการกลับไปแล้วฉัน<ะ>จ,จะรีบทำกันบ้านแล้วค่อยไปเล่นกันนะจ้าจไปละ,ะชีสุกาจ้า ออเอออะเอะเออเาอเออเอะเออเยอเออเอมเมอเอ่เออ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 ไมอเออเออเออ้ออเออไออเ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 อยเม่เออเออเออเอ่เออเออเอ่เออเออเอชเอนเอเออเอ่เออเอเช่เอ,อ่เอ่เอ่าอนะอ,าอ,าอเอออเออ่ออเอเเญญกกเอออเออเเเนาเเอออเอเเเอเ เฮ้าายสมเป็นชิสุกาจริงๆเลเอาละรีบทำให้เสร็จเร็วๆแล้วก็วจะรีบไปเล่นดีกว่า,าฉันเองก็ต้องหันม,มองบอลนอปติตาใหม่แล้วล่ะนะเอ,า,อาใจอ่ะเจีอ่ะถอนแล้วล่ะเอ๋เน่เน่ชิสกาบอกว่าหน้าต้องทำบ้านเพื่ออนาคตไงเราเฮ้ยฉันหลับไปเหรออออฉันไี่เป็นคนไม่เอาไหนเลยจริงๆมเมื่อจะทำอะไรสุดท้ายก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลยหูสัตว์สัญญากใหชิสุกาเอาไว้เถดแท้ อดไปเล่นแน่เราเอาเลยกระดาษทำสัญญาทำสัญญางั้นเหรอฮะนี่ในที่นี้ก็อย่างเช่นนะเวลาที่นักการเมืองมาหาเสียงแล้วก็บอกว่าถ้าเลือกตัวเองแล้วจะทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้กับประชาชนยังไงเราเรื่องนี้นะมันจะช่วยให้รักษาสัญญาไงเราจะช่วยให้รักษาสัญญาได้เหรอเนื่องขยิ้มหน่อยสิเอาไปแปะไว้ที่ตัวนะแล้วพูดออกมาเลยว่าอยากจะทำอะไรถ้าทำสำเร็จแล้วมันก็จะหลุดออกมาเองดีละ มันจะไม่หลุดออกมาจนกว่าจะทําได้สําเร็จนะเพราะงั้นอย่าไปพูดว่าจะทําในสิ่งที่นายไม่น่าทําได้ก็แล้วคันเข้าใจแล้วฉันจะต้องทําตอนบ้านเองสักทีได้องูมัน่นแต่ก่อนหน้านั้นขอกินของว่างก่อนนะเปนจิอ้อหเห็นไหมแบบนี้เนี่ยถึงฉันไม่ต้องคอยเฝ้าดูการบ้านของนายก็ต้องเสร็จแน่ๆอยู่แล้วไปลนะ พ่อพูอ่หัวเท่าน้นเฮ้ยเสร็จแล้วอน้ำเกือบเผื่อต่างกันแล้วเรายังไม่ไหวเลยจริงๆนะต้องอดทนไว้สิอดทนไว้น,นี่อะไรน้อแม่ือู่าอย่างนี้นะโนบิตะของว่ามันอร่อยจนแม่อยู่ทานไม่ได้นะอเอาไปเก็บสิฮะ ทำแล้วแต่มันไม่ได้ผลนเนะพอเผิอกที่ไหลนะแม่ก็หยวกมาทานทุกที่เลยรู้สึกว่าหมูน,นี้จะวเริ่มอ้วนแล้วด้วยอ๋อเนี่มันมีวิธีที่ทำให้เรื่องทานได้บ้างเหรอิฮออ๋อมีเหรอเหรอดูนะนี่อย่างนี้นหูหน่ยค่ะแม่จ้าวันนี้ตลอดทั้งวันนะท้านจะไม่ทานจุกจิกเด็ดขาดแบบนี้ใช่ไหมล่ะฮะ เราหยิบมาทานสิฮะเง,ง,งี้ยงลองนะโอ้ยเออแบบนี้คงไม่อยากทานแล้วล่ะขอบใจนะลูกดีใช่ไหมฮะไปละคงจะได้ที่แล้วละ,ะลมะลั้งอ๋อเออมันนี่มันไม่ใช่การทานจ,าจาิ้มจกซะหน่อยเนี่ยแบบนี้ก็จิมรสชาติไม่ได้นะสิอ,อ,อ๋ออุ้ยเดี๋ยวมาเล่นหลังทำการบ้านเสร็จแบบนี้สบายใจจังเลย ชุกานิณนะทำอะไรอยู่นะชิสุกาจาก้าอ้าวมีอะไรเหรอออคือว่านะจ๊ะเด็กคนนี้นะเขาทำลูกปองหลุดมือไปจ้ะคงเอาลงมาไม่ได้หรอกเนาะสงสัยคงขึ้นไปเอาไม่ได้หรอกตัดใจซะเถอะนะจ๊ะหนูนะอ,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 อย่าร้องไห้นะถ้าใช้ของวิเศษนะั่นชิสุกะเอนี่ทำอะไรอยู่หรอทุกคนห้าม

อย่าเอื้องก่อนโอ้โหมันตืดตืดเหมือนกันเลยเด้อเด้อเด้อย่าลอยไปดิอย่าลอยอย่าลอยดิอย่าลอยขอร้องอย่าลอยฝันแล้วขาฝันออนล่วงร่วงโอ้โหโอ้รับมีกิ่งรับหน้าท้องเอาไว้โอ้โหโอ้โหฉันไม่ไหวแล้วนะวว่ากลัวกลัวต้องคานลงมาอุ้มมันสูงมากแม่แต่พี่คนนี้ยังเอาม่ถึงยอมตัดใจดีกว่านั้นน้องเชื่อพี่เถอ,อะ,อะเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเอามาเองนะได้เนะนบิตาเขาไม่ไหวแล้วมั้งจ๊ะจริงด้วยขนาดฉันเองยังเอื้องไม่ถึงเลยโถ่เอ้ย มันอันตรายมากเลยนะนาบิตานะไม่ต้องห่วงลรงหน้ายังไงฉันก็สัญญาไปแล้วนี่นะช่วรอแป๊บหนึ่งนะออให้มาแปร์แอนเดี๋ยวเราคอยดูตอนที่นาบิตากลัวจะตัวสันดีกว่านเนอะนั่นจะร้อยสะใจเลยเอาลูกโป่งลงมาเลยเฮ้ยโอ้งหนุ่มสองเท้าพาอีกต่างหากเฮ้ยร่วงร่วงไม่ไหวแฮ่ไม่ไม่ไม่ ยังพอเด้จ้าพอบิดาโอ้ยมันกันเด้พิลึกตาไปขึ้นไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเชื่ดีมากได้แล้วล่ะโอ้ยเย้จริงย้ายไปเลยได้ละขาฝั่งนั้นล่ะสูงสูงแบบนี้จะลงไปได้ยังไงกันล่ะ แล้วคราวหน้าอย่าทำหลุดมือนะอีกนะอ้ะอาวยากจริงๆเลยนะจ๊ะโนบิตะแค่ชิวๆนะ่ะกลับไปแล้วนะฉันว่าฉันจะทำคุกกี้จ้ะไปทาด้วยกันไหมล่ะมาอ,อยู่แล้วเฮ้เจ็บใจจังโนบิตะจะทำแท้อยู่คนเดียวฉันเลยชิ่วเลยชิ่วเลยใจเอ็นลองสงบใจแล้วคิดดูให้ดีสิอย่างโนบิตะน่เหอจะไป่ทำอะไรแบบนั้นได้นะ่ะที่แกพูดหมายความว่าไงของวิเศษของโดเรมอนนะสิฉันเห็นมาเต็มๆสองลูกตาเลยวนะ่าไงนะบังเลือกใครทห้ไม่ได้ใช่ มื่อกี้เนี่ยก็ปีนต้นไม้ได้เพราะใช้ของพิเศษของโดนในบ้านใช่ไหมว่าไงก็ใช่ไงนะอ่าถ้างาัาง้นขอยืมเลยเฮ้ยอ๋อจะไม่ให้ฉันยืมหเหรอล็อกเอ๋อเนี่ยฮะฮะรู้แล้วล่วนะนาะออโอ้โ,อโหเป็นแผน่นอ๋ออ้นี่แปะไว้ที่ตัวนะต่อจากนั้นก็พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทําออกมาแล้วเราก็ทําสิ่งนั้นๆได้จนสําเร็จเลยเพราะงั้นถึงได้ปีนต้นไม้ได้ละสินะใช่แล้วล่ะงั้นขอไปใช้ก่อนแล้วกันฉันไปแล้วนะเ อย่าไปพูดว่าจะทําในสิ่งที่ตัวเองไม่น่าทําได้นะยุ่งไปเข้าเรื่องนะแกไม่มีอะไรที่ท่านจใจรแอนคุณนี่จะทําไม่ได้หรอกนะเย่เสร็จแล้วละแจนบิตะไปทานกันเถอะนะสองคนนั้นน่าจะอยู่ทานกันก่อนเนาะเย่เยอะไรอ่ะงันอที่บนหนึ่งนะโนอิตะ นี่นี่นี่เมื่อกี้นี่นฉันเห็นใจแอนกับเซนอดะแล้วท่าทางดีใจน่าดูเลยอ่ะเขามีอะไรหรอนี่เดอร์มอนจ้าเอาคุกกี้ไปทานหน่อยสิอ่าขอทานนะครับที่จริงมันก็คือว่าอือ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 โอ้โหเฮ้อฮ้อือหืออือหือโอ้โหโอ้โหแล้วใจแอนอยากทำอะไรให้สำเร็จเหรอนั่นสินะเมื่อกี้เราไปตามมันบังอาจทำเท่อย่างเดียวคราวนี้ฉันจะต้องเทเป็นพระเอกบ้างเหรอก็ดีเหมือนกันนะว่าแต่ทำไมพวกเราถึงต้องวิ่งด้วยล่ะเนี่ยไม่เข้าใจเออน่าดิ เข้าใจแลต้องวิ่งใหม่ขึ้นบนเขาเนี่ยดีไม่ใครเห็นดูหน้าก็รู้แปะซะเยอะขนาดนั้นจะไม่เป็นไรเหรอแอนไม่เป็นไรนะแปะเหมือนเกาะเอี้ยเนี่ยดีแปะให้เต็มตัวไปเลยเพื่อนจะเอาจริงๆเหรอแอนเอาแปะก็ได้แปะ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 แล้วเอาละฉันจะต้องเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกถ้าทางจะออกฤทธิ์กันนะเนี่ย เราจะให้คท้าไปเองอใครโอ้ยไเอ็ไไนเา,า,นาจะไปไหนอ่ะจะรู้มันกันพามันพาไปอ่ะไอเอ็นสองคนเนี่ยเป็นคนใช้ในสิทธิหน้าห่วงมากเลยเรีบไปช่วยกันดีกว่าไอเอ็นเมื่อกี้เดียบอยก็เขียนว่าสวนสัตวหรือเปล่านะเนี่ยเป็นสวนสัตว์จริงๆก็เลยมาทำอะไรกันละเนี่ยนอแมันกันนะนาพา,าไปโอ,อ้ไอเอ็นายจะทำอะไรอะ่ะฉันไม่อยากทำแบบนี้นกครัหน่อยอ๋อเอ้ยโฮ้ยโอ้โหหวไปแล้วไอเอ็เดี๋ยวก็โดนมันกินโลกโอ้ย อือโอ้ชไม่ได้เรียกแกนะโตมาตื่นแล้วสิงโาไม่ได้นะ่าอันตรายออกมาแล้วไอ้เจ็บหนึงผมไปครับกระท้อนะครับผมไม่อยากอยู่อยู่แล้วละครับอ่าแล้วชิบะขู่มนทำไมเนะี่ยฮะโอ้ยว้าวมาสู้กันไดน้หรือว่าใจแอน่นนายจะต้องต่อสู้กับสิงโตเหรอฮะเฮ้ยโอ้โหแกล้อเล่นป่าเนี่ยฮะหรือว่าใช่เฮ้ยว้าวมาปรกัดกันมาแล้วว้าวปรกัดกัน ลาาระกาศกันงับอมซะเลยโคนี่น่ะแยว้าเอาแบบไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วใครก็ได้ช่วยทันทีครับใช่อะโ่วเดมอนโนบิตาช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไมั้ยนี่ย่อนแล้วนะสัญญาไปว่าอะไรเหรอะยังแค่พูดว่าที่อยากจะเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นเองาการเป็นทาสานะว่า <Yeah. S 1> ว้า ต้องทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเอาชนะราชาแห่งสัตว์ป่าอย,ย่างสิงโตได้เหรอถ้าทำไม่ได้ตามที่สัญญากระดาษทำสัญญามันก็ไม่หลุดออกมาหรอกนะโอ้โใครก็ได้ตัวยอังทีอยากจะกกันไปสตอสวยอังที